อ่ะอาจารย์นั่นเลย
โอเคครับ อันนี้ เดี๋ยวแนะนำอุปกรณ์นะ
ครับผม
อันนี้คือ harness
ฮันเน็ต
นักบินนะครับ
ครับ
มีส่วนประกอบอะไรบ้างก็คือในส่วนของเรื่อง สายรัดอกนะครับ
สายรัดอกครับผม
อันนี้คือสายรัดอก ที่นักบินต้องเวลาขึ้นบินแล้วต้อง
safe
safe นะครับ ต้องใส่แบบนี้นะครับ
ครับผม
สายรัดอก แล้วก็ถัดมาก็จะมีสาย กันตกก็คือสาย กันตัวเราออกมาข้างนอก harness นะครับ ก็คือสาย
อ๋อกันกระเด็นน่ะเหรอ
การกระเด็นอะไรเงี้ย
ครับ
นี่ แต่ละรุ่นสาย harness จะไม่เหมือนกันนะ
อ๋อแต่ละรุ่น
แต่มีเหมือนกัน3จุดหลักๆเหมือนกัน อันนี้คือจุดที่2นะครับ
ครับ อันนี้เขาก็เรียก harness เหมือนกัน
Harness ทั้งหม
harness หมดเลย
ดนี่คือเรียก harness
อ๋อ harness
อันนี้คือสายรัดขา
สายรัดขา
สายรัดขาเราจะล็อกอย่างนี้ทีละข้างเนาะ
ครับ
สายขาข้างซ้ายอย่างนี้
กันหล่นนะ
กันหล่นครับ safety เป็นระบบ safety เรานะครับ
ระบบ safety ครับผม
นี่รัดขาไว้ข้างขวาข้างซ้ายมีแยกอย่างนี้นะครับ
ครับ
มีเท่านี้ประมาณนี้ harness นะ
ครับ
harness ก็ยังมีหลายยี่ห้อ
อ๋อมีหลายยี่ห้อด้วย
มีหลายยี่ห้อบ้านเราก็จะมีถ้าเป็น บ้านเราก็จะเป็นของโอเปียม
โอเปียม
ใช่แล้วก็ถ้าเป็นของนอกก็จะมีของแอปโก้แล้วก็ ของอะไรอะแอปโก้ มีของแอปโก้แล้วของมีของอะไรนะ อีกยี่ห้อหนึ่งจำไม่ได้ละ
ครับครับ
แต่ที่ยอดฮิตก็คือ แล้วก็มีของบูมก็ทำ
บูม
harness ขายอยู่เหมือนกัน
ครับ
บ้านเราก็มีสองยี่ห้อหลักๆก็จะเป็นของไทยนะ
ครับ
มีของโอเปียมมีบูมเนี่ย
ครับ
แล้วของนอกก็เป็นของแอปโก้อะไรที่ใช้กันอยู่
อ๋อ แล้วข้างหลังนี่เขาเรียกกระด้ง
อันนี้เขาเรียกว่ากระด้ง
อ๋อไอเหมือนจานดาวเทียมนี่กระด้ง
นี่กระด้ง จะเชื่อม
อ๋อ
อันนี้สายคันเร่งสายสตาร์ท
สตาร์ท
สตาร์ทดึงสตาร์ท
สตาร์ทเครื่อง
อันนี้คันเร่งนะครับคันเร่ง
อ๋อ ครับ
ก็ข้างหลังก็เป็นถังน้ำมัน นี่ส่วนประกอบของเครื่องนะ
อ๋อ อ๋อครับ
ถังน้ำมันมีท่อไอเสีย
ท่อไอเสีย
นี่กรองอากาศ
กรองอากาศ
นี่คาบูนะครับคาบูเรเตอร์
อ๋อคาร์บูเรเตอร์ ครับ
นี่หัวเทียนปลั๊กหัวเทียน
หัวเทียนอ๋อครับ
อันนี้เราจะต่อเข้ากับใบพัด
อันนี้เขาเรียกอะไรมูเล่เหรอ
เป็นเขาเรียกว่าใช่บูเล่ก็ได้ครับ เป็น เขาเรียกว่าเพลาที่ต่อมาจากไอ้เครื่องยนต์
อ๋อ
ซึ่งไอ้เพลาตรงนี้มันจะต่อเข้ากับใบพัดอีกทีทีนี้
ครับ
มันก็เหมือนตรงนี้
อืม
อันนี้ก็คล้ายๆกัน
อืม
นี่คือใบพัดที่เขาต่อมาจากไอ้พูเล่อีกทีนึง
ครับ
แต่เครื่องบางตัวเขาจะใช้พูเล่เครื่องมีสองแบบนะครับใช้สายพาน กับใช้แบบเกียร์แบบนี้
ครับ อันไหนดีกว่า
อันไหนดีกว่าล่ะมันดีคนละแบบ
อ๋อดีคนละแบบ
อันนี้มันสามารถตั้งสายพานได้ความตึงหย่อนของสายพานได้
อ๋อ อันนี้ไม่ได้
ตั้งพูเล่อันนี้ตั้งไม่ได้อันนี้ใช้ระบบเกียร์ขับโดยตรง
อัตโนมัติอะไรเงี้ย
อัตโนมัติคือมันขับโดยตรงเกียร์เข้าขบไปเลย
อ๋อครับ
อันนี้เป็นรุ่นเก่าเครื่องไทยทำ
อ๋อ
ก็มีประมาณนี้
เบื้องต้นก็มีประมาณนี้ครับผม
เบื้องต้น ประมาณนี้
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ้าเราไปบินไปแล้วเดี๋ยวค่อย
ค่อยว่ากัน
ว่ากันอีกที
ครับมันเป็นอะไรเหล็กเหรอ
อันนี้เป็นคาร์บอน
คาร์บอนเหรอ
ก้านคาร์บอน
อันนี้อ่ะนี่ก็คาร์บอน
นี่สเตนเลส
อ๋อ
นี่สแตนเลส
มันแต่ละตัวไม่เหมือนกัน
แต่นักบินใหม่อ่ะสมควรที่ใช้นี่สแตนเลส
ครับ
เพราะมันแข็งแรงมันซ่อมได้อันนี้มันแพง
อ๋อ อ๋อ หักแล้วหักเลย
ใช่ครับอันนี้มันแพงอันนี้ก็ของใหม่ก็ได้ประมาณ
อืม
60,000
อ๋อครับผม โอเคขอบคุณครับ
อันนั้นประมาณไม่กี่พัน
อ๋อ
6,000 5,000 4,000 5,000
ขอบคุณครับ
Riser A ใช่ป่ะ
License A
B
B
C
C
D
D
และอันนี้ก็เป็น control มัน
Control
control ดึง control ซ้ายขวา แต่ลมไม่มีอย่างเงี้ยผมต้องวิ่งข้างหน้าไปแล้วก็ control เอา
อ๋อ
ทีเนี้ยเวลาเราใส่ carabiner
Carabiner คืออะไร
carabiner คือตัวเกาะที่พี่เขาเกาะเนี่ยตัวนี้เขาเรียก
อ๋อ
carabiner แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่ของ
อันนี้
โดยตรงของมัน
อันนี้อะไรของฝึกใช่ไหมซื้อมาฮะ
ใช่ แต่ว่าจริงๆมันต้องใช้ของจริงมันไง
ของจริงแบบไหนอันว่าเนาะ
ใช่ใช่แบบนั้นน่ะ
อ๋อแต่ของเราของจริงเราก็มีแต่เราไม่ได้เอามา
ใช่ ผมซื้อเครื่องมาแต่ผมไม่ได้เอามา
อ๋อมันติดเครื่องมาเลย
ใช่
พวกเครื่อง JR ดีไหม
ก็ดีนะ ผมก็เห็นเขาใช้อยู่ 55,000
JR นะ
JR หรือ VR
JR
JR ไม่รู้นะ แต่ผมเห็นเขาใช้ VR กันนะ
เห็นเครื่องไทยมันมีทั้ง JR ทั้ง
VR มี O เล่นเครื่องนอกดีกว่า
ครบอะนะ เหรอ
ถ้าเกิดเล่นนะ
safe กว่าฮะ
เขาบอกว่ามันชัวร์กว่า ถ้ามีงบก็เล่นเครื่องนอกไปเลย
อืม มันจบใช่ไหม
แถวนครปฐมก็มีคนเล่นไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ดิผมก็ไม่รู้
อ้าวแล้วรู้จักกับพี่ศักดิ์เขาได้ไง
ก็เขาโพสต์ขายเครื่อง
ฮะ
ขายเครื่อง
แล้วเราก็เลยโทรหาเขา เพราะเราอยากเล่นใช่ไหม
เออ ใช่
ขายเท่าไหร่อ่ะ
ตอนแรกเขาขายก็ไม่กี่ตังค์เอง 30,000เลยครบชุดเลยมีร่มมีอะไรตอนนั้นที่เขาขายเป็นของพวกเขาไม่ใช่ของเขา
จะซื้อเขามายังอ่ะ
ยังเลยก็นี่เขามาฝึกอยู่เครื่องก็อยู่ในบ้านพี่บังนั่นน่ะ
อ๋อ
ไอ้เครื่องนั้นนะที่เขาบอกคนแก่ๆเล่นอ่ะ
อืม
รู้จักไหม
ไม่รู้ผมเพิ่งมา
ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันเป็นเครื่องไทยนะแต่
เนี่ย
พี่จักรเขาก็ว่า มันก็อยู่ที่การฝึกฝนเครื่องไทยเครื่องนอกก็เล่นได้หมด
เล่นได้หมดแต่ว่ามันก็แล้วแต่คนไง
เออใช่ ถ้าเครื่องนอกมันก็สบายใจ
เนี่ยผม ถ้าอย่างเงี้ยลมไม่มีมาลมไม่มีผมต้องวิ่งเงี้ย
ต้องวิ่งไหม
วิ่งดิวิ่ง reverse แล้วก็ control ร่มอ่ะเวลาเขาขึ้นกันเขาวิ่งท่านี้ใช่ป่ะ
เออ
ท่านี้คือลมมันไม่มี แต่ถ้ามีลมเขาหันหน้าเข้ามันเป็น
เออ
forward แล้วก็ค่อยหมุนตัวได้
อ๋อเล่นได้สองอย่าง
เดี๋ยวผมลองวิ่งก่อนนะ
ลองเลย
ถ้าลมมีผมก็จะดึงให้ดูลมมันไม่มีผมก็ต้องวิ่งอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันต้องอยู่ ไอ้นี่ด้วยนะ center ที่โลโก้มันเนี่ย
อ๋อ
ให้มันได้กึ่งกลางอ่ะ
เออ
สังเกตดูคือเวลาถ้าเราวิ่งเงี้ยเราจะเช็คว่าสายตึงไม่ตึงอ่ะ เราดึงเราออกมาอย่างนี้ก่อน A เนี่ยคือมันต้องตึงถูกไหม
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยคือตึงเวลามันขึ้นมันจะขึ้นพร้อมกัน
ครับ
แต่ถ้ามันไม่ตึงมันจะขึ้นข้างใดข้างหนึ่ง
อ๋อ
เสร็จปุ๊บเราก็ถอยหลังมา ถอยหลังเพื่อให้มันมีระยะวิ่งใช่ป่ะแต่ระวังเชือกนะเชือกก็คมนะเนี่ย
อ๋อเชือกคม
เนี่ยบาดเนี่ย
ครับ
แล้วก็ดูแกนกลางเนี่ย แล้วเราก็ลองวิ่งแล้วก็ control ดูอันนี้คือมันวิ่งข้างหน้า
เออ
พอเวลาเราวิ่งปุ๊บเราก็ฟาดม้วนแขนขึ้นไปคือแขนมันต้องตึงสองข้างนะ เดี๋ยวดูนะ
อ่าดูอยู่ เฮ้ยได้อยู่นะ
เราก็วิ่ง control ไป
เออ
พอเริ่มตกเราก็วิ่งนี้
เออ
เราก็วิ่งนำหน้าไป
<laughs> เออนี่
อย่าหยุดนะ
ผ่านแล้วนี่
นี่ก็คือเรากลับตัว
อ๋อ
นี่คือกลับตัวกลับตัวก็คือเรามาเป็นท่า reverse ละ
กลับตัวนี้มันต้องสลับมือไหม
ไม่ต้อง
อ๋อกลับได้เลยเชือกมันก็จะพันไงมันก็ไม่เกี่ยว
ใช่มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยคืออย่างสมมุติว่า ถ้าเราเล่น reverse ใช่ป่ะ พอเราเอาเครื่องทาบหลังแล้วอ่ะ
เออ
เราดึงร่มขึ้นปุ๊บเราก็กลับตัวมันก็จะอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
มันก็เหมือนกลับคืนกันน่ะ
เข้าใจละ อืมเอาเรื่องมันนะ
ลม
หนักไหมเมื่อกี้ล้มพยุงหนักไหม
มันก็หนักอยู่นะ ไซส์26อ่ะ
อืม
ลมมันไม่มีไง
ยิ่งลมมียิ่งเล่นง่ายฮะ
ลมมีถามว่าเล่นง่ายไหมมันก็สนุกอ่ะ
ก็จะ
หมดแล้วครับ
นิ้วไม่บัง
อ้าว
หนึ่ง
โอเคยัง
นายก็วิ่งเลย
สอง สาม
อ้าววิ่งขึ้นแล้วเห็นไหม ดูร่มด้วย มันบิดนะ
บิดบิดมันบิดมันบิด
หมุนตัวกลับอ่ะถอดออกก่อนถอดออกแล้วก็เกี่ยวแบบผมที่ผม
มุมแดงอ่ะก็ได้
และ ตอนนี้เดินทางพร้อมยัง พร้อมเดินทางยังครับ
มองแล้ว
ก้มก้มก้มไหนเห็นหน้าหน่อย
ใครโอ้โหออกไปไกลๆดิ ให้มันเห็นคนหน่อยดิ
อันนี้นะครับดูบ่อกุ้ง
บอกกุ้งอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรบอกไป
จังหวัดฉะเชิงเทรา
เออ
บางนางเปรี้ยว
เออ พี่จะบินไปไหนบอกเลย
บิน
ไปเชียงใหม่
เชียงใหม่ มันไม่มีข้างรอดแล้วมันจะบินไปเชียงใหม่ได้ไง
ปุ่มไหนวะ
ปุ่มคือ
เดี๋ยวนะ
40 41 42 43 44 45 6 47 48 49 50 52 53 54 55 6 57 58 59 60 61 62 63 64 56 6 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 10
แล้วมันไทยวะเนี่ย
ฮะ
ยังไทยอยู่วะ
ได้อยู่ มันถึง16แล้ว17มันย้อนหลัง9 20 11 22
วันแรกวันแรกวันแรกการฝึก
และการฝึก
วันแรกเลย
วันที่2บิน
วันที่2บินเลย
วันที่3ตก
เฮ้ยบ้า ไปตกทำไมล่ะ
วันที่4ชนต้นไม้
เฮ้ย
วันที่5ชนเสาไฟ
เฮ้ย
วันที่6ล่มขาด
ไม่เอา <laughs> แต่ละอย่าง
วันที่7ขาขาด
เฮ้ยอับดุลเลาะห์
วันที่8มือขาดวันที่9หัวขาด
<laughs> มาดิเป็นวิดีโอก่อน <laughs> เป็นยัง
เดินหนึ่งเล่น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 
ลูก พ่อชื่ออะไร
คน นี่กู
สตาร์ทยัง
ได้
เห็นหน้ายังเนี่ย
ได้แล้ว เริ่มไม่ขึ้น
เพราะอะไร
ฮะ
เพราะอะไร
ลมไม่มี ใช่ไหม
เกี่ยวป่ะ
พี่ลมมันไม่มีมันจะขึ้นได้ไหม ระวังระวัง ระวัง
เจ็บลมนี้ เมื่อกี้ขึ้นป่ะ
ไม่ขึ้น
ทำไมไม่ขึ้นวะ
พอยังพี่
พอมา
ทำงี้ด้วยนะ
<laughs>
ทำดิ ทำหน่อย ไม่ใช่
เหนื่อย เล่นพารามอเตอร์เหนื่อย มันใช้เวลา เหนื่อยมากมาย
ตอนนี้เขาบินไปไหนก็ไม่รู้ไปนานมาก ไปกันตั้งหกล่ม
โอเคเอา มา